ไปไปไป อาหารไปให้ปลาเร็ว ชินจัง นกย่างกอก โอ้ยน้ำกระตื้นไหล เหลืออยู่ประมาณห้าสิบเซนน้ำในสระ พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเบิ่งปลาขึ้นหัวเบิดแล้ว อืมชินจังได้กินอย่างอยู่หุ่น หุ่นสงสัยได้กินกระรอกครับ มีกระรอกหลายตัวอยู่อยู่ในสวน นกกระลาย เขตอภัยทาน เดี๋ยวเสียอาหารไปให้ปลาครับ ชินจังได้ยินเสียงอีกาละ หืมหัวอาหารปลา ตรงนี้อ้อม หัว ตะไคร้ แรงดึงสูงในสระลูกนี้ครับก็ประมาณ ประมาณไร่ ไร่พุ่นล่ะครับประมาณไร่หนึ่ง สระน้อยนี่ นะครับแล้วก็อยู่ในบ้านอีกบ้านอยู่ในบ้านก็ ประมาณจากสามงาน นะเป็นพื้นที่ให้น้องหมาได้แล่นเล่นกับประมาณไร่กว่าๆนะครับเกือบสองไร่พุ่นละ นี่ก็พอแล้วแหละเพิ่น แล่นเล่นส่ำนี้ก็ มีความสุขแล้วน้องหมา ให้เบิ่งป่าให้เฮาป่า มื้อนี้ยามมื้อเว้นก็สิฮ้อนคือเก่านั่นล่ะครับอืม ก็สิได้ใช้น้ำประปาน้ำบาดาลเปิดให้ คนให้หมาได้เล่น ปกติ น้ำก็สิแตะขอบสระพู้นล่ะครับ ก็สิสูงอยู่ประมาณจากอ่าหนึ่งสอง ประมาณเกือบสามเมตรพู้นล่ะครับน้ำสิน้ำระดับน้ำ แต่ว่าตอนนี้เหลืออยู่ห้าสิบเซนครับโอ้ย แต่ว่าขี้ตมหลายหลายขี้ตมมันหนาอยู่ประมาณจาก แปดสิบพู้นล่ะครับแปดสิบเซนขี้ตม ขี้โคลนขี้ตม มีเงินก็สิเอาแมคโครมาลอกอยู่ดอกครับ มันขี้ตมมันไหล บ่มีน้ำ โอเคครับ พามาชมบรรยากาศเช้าวันอาทิตย์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ